ลองมาชมพระสมเด็จที่เป็น พิมพ์ยอดนิยมก็ว่าได้นะครับ พิมพ์นี้เป็น ลักษณะของพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์อกร่อง เกศทะลุซุ้ม เป็นพิมพ์ที่มีอยู่ด้วยกันอยู่หลายบล็อกด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็มีบล็อกของ ลุงพุทธเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้เห็นกัน ค่อนข้างจะ หลากหลายบล็อกสำหรับพิมพ์นี้ จึง เป็นพิมพ์ที่ถือว่าเป็นพิมพ์สุดยอดความนิยม อีกพิมพ์หนึ่งก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าเป็น พิมพ์ที่มีอยู่ด้วยกันหลายบล็อก แล้วแต่ละบล็อกก็ล้วนมีความงดงามและสวยงามเช่นเดียวกัน องค์นี้เป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นใน ยุคปลาย โดยเราดูจากไหนก็คือดูจากเนื้อนะครับ พระสมเด็จถ้าเราจะดูให้ ดีๆหรือชัดเจน เราก็คือหนึ่งเรามาดูที่ความเอียงของ พระนะครับ ก็จะมีองศาความเอียง ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะ หมายถึงว่าถ้าเราใช้กระดาษนะครับ เราใช้กระดาษทาบลงไป ในองค์พระ เราก็จะได้เห็นว่าจะมี ลักษณะของ การทาบลงไปได้องศาที่ พอเหมาะนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ จากการที่ ดูพระสมเด็จ ด้วยพุทธศิลป์ที่มีความเหมือนกัน ประการที่สองก็คือ ฐานที่สอง ก็จะมี ความสูงเตี้ยกว่าฐานที่1กับฐานที่3อยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาก็คือฐานที่1ที่คู่ขนานไปกับ เส้นซุ้มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเอียงคือข้างหนึ่งก็คือข้างซ้ายมือของเราหรือขวามือขององค์พระนี่ก็จะ ห่าง กว่าด้านซ้ายมือ หรือด้านขวามือด้านซ้ายมือขององค์พระหรือด้านขวามือของเราอยู่เล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ ลักษณะของการที่เราดูพิมพ์นะครับ เพราะบางคนการดูพิมพ์ยังดูไม่เป็น พอดูไม่เป็นก็คือ มักจะไปเอาดู ตามพิมพ์ที่ เราเห็นอยู่ในหนังสือมาเทียบนะครับ นั่นเป็นลักษณะที่คนยังไม่แตกฉานในเรื่องของพิมพ์ สังเกตง่ายๆสิครับ อย่างบรรดาเซียน พอเขาได้องค์ไหนมา ถามว่า มันเหมือนกับในหนังสือไหมล่ะ แต่เขาดูที่ตรงไหนว่ามันเข้าพิมพ์ ก็ดูลักษณะของการเอียง ดูลักษณะของซุ้ม ดูลักษณะของ ฐาน ดูลักษณะของ เนื้อ พื้นข้างในกับพื้นข้างนอกนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันไหม แล้วเสร็จแล้วก็มาดูความเก่า ดู ความหนาแน่นของมวลสารนะครับ ส่วนที่ โดยส่วนใหญ่ที่คนที่ไม่รู้จริง หรือเป็นแค่นักอ่านตำราหรืออ่านหนังสือ ก็มักจะไป เอาพระที่ มีอยู่ในหนังสือมาเทียบกับองค์พระของตัวเอง เพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง แต่โดยความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราสังเกต ก็ยังห่างไกลกันเยอะแยะเลยนะครับ เพราะพระของตัวเองเอามานี่ เป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นมาเลียนแบบ เพราะฉะนั้นความสวยงาม ความงดงามทางศิลปะ ความอ่อนช้อยของเส้นขององค์พระย่อมไม่มีนะครับ นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าการดูพระเราจะต้อง รู้ทุกมิติขององค์พระ แต่ส่วนที่ไม่ควรรู้คืออะไร ตำหนิ เส้นตำหนิต่างๆ หรือตำหนิต่างๆขององค์พระ นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรจะไปจดจำ เป็นสิ่งที่คนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับพระสมเด็จไม่ควรจะไปจดจำในสิ่งเหล่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้